อ
ซอก
ซอืกเขียนใส่กระดานดำสมัยโบราณเฮาแหม
ม
ซอกเข้าไปเรียนหนังสือ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวบานนี่
อ่าฝัน
หลังจากสลากกินแบ่งออกไป
ค่ะ
เลขธูปปู่เนาะ
ค่ะ
ศูนย์หกเข้าเต็มเต็ม
ศูนย์ เพิ่นบ่ได้รุ่นเพิ่นบ่เห็นว่าออกตัวใด
ค่ะ
โอ้บ่ได้รุ่นยากยากยากอยู่เนาะแม่เนาะแต่ว่ากัเลขกระถือซ้ำปูให้อีหลีพี่น้อง
แต่มาหาแห่งถามน่ะ
จ้า
แต่ว่าคืนมันมันว่าฝันต้องงวดบาบันนี่
ค่ะฝันต่องวดหลังจากที่คุยกับแอดแล้ว
ครับผม
ว่าวันที่สิบแปดนี่แหละเฮาสิมาจุดธูปปู่แสนคำ
อ่า โอ
อืม
คือ้วันที่สิบหกน่ะฝันแล้ว
อืม
ครับผม
ฝันว่าได้ไปขอเลขกับมหาเฮง
อืม
แต่ว่าบ่เห็นนี่แต่ว่าเออไปไปไปมหาเฮงมาเอิ้นก็เลยไป
อืม
อืม
ก็ได้เลขไปสามหม่องเนาะ
อืม ไปสามที่
ไปสามที่ที่ใดก็เห็นตั้งแต่เขาขึ้นกระดานไปรถสี่แปด
อืม
อืม
ไปที่ที่สองกับสี่แปด
อืม
ที่ที่สามกับสี่แปดเอามันเป็นอย่างคือมาดูแถวเพราะได้ขออยู่น่ะ
อืม
โอ้พระเจ้าเขียนไว้เลย
น่ะเขียนใส่กระดานดำกระดานดำแบบโบราณแบบเขาเรียนสมัยโบราณตะกี้น่ะ
อืม เออแบบเอ่อปุโรหิตอยู่ในอันเขาเจ้าเขียนน่ะเจ้
จ้า จ้า
อื
<laughs>
ม
ก็จังว่าเอามาสนุก
มัน มันก็มีแต่ซอกสีขาวดิสมัยตะกี้
อัน
อ่า
มีแต่ซอกสีขาวนะใส่กระดานดำไว้
โอ้เพิ่นเขียนไว้เลย
เขียนไว้เลยสี่แปด
สี่แปดสามมองก็คือสี่แปดเท่านั้น
อ่า อ่าว่าตีสองแม่ลุกขึ้นเอ้า
เอา อ้าว
โอ้ฝันตัวนี้เฮ้ยโอ้ยอ่า
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่
ครับผมเนาะสวัสดีค
จ้า
ะ
รับผมเนาะ
ก็คือเฮามามือนี้คือตามรอยความฝันเก่าของเฮา
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
คือสานฝันให้เป็นจริง
อ่า
อืม
คืองวดที่แล้วของเฮามันก็ตรงเป้าแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
มหาเฮงที่แม่ฟันธงว่า
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์
ครับผม
หกห้าห้าหกให้มหาเฮงเอา
<laughs>
ปรากฏว่าแม่ก็หา
เออ เออ
ศูนย์ศูนย์หาแล้วฟันธงค่ะค่ะ
อ่า อ่า
อืม
ศูนย์หกก็เอาร่องหน่อยๆ
ก็ได้กันไว้
ก็พ่อได้กันไว้ก็พ่อได้ทุนได้ห้อนพ่อได้มัน
อืม อืม
ดำให้ดำหน้านี่ละ
สิลงหน้าแล้วนะแม่เนาะ
ครับผม
สิลงหน้าแล้วค่ะ
อืม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีที่เฮาจุดธูป
อืม
ครับผม
จุดไปแล้ว
จุดไปแล้วค่ะเลขที่ออกมาคือได้
อืม
อ่าเดี๋ยวให้แม่หน่อยเขียนชี้เขาอ่าติดตามด้วยพี่น้อง เอฟ ซี เด้อทิมบ่ได้เด้อมาให้เนาะสำหรับเลขปู่แสนคำเพ้อเนี่ยบ่ได้ดิ
ครับผมเนาะ คือบ่ได้ครับอืม
เพ้อบ่ได้ เป็นอีหลีพี่น้องพิจารณาดูเป็นแนวทางอืม
คุณปู่แสนคำนะคะ
ค่ะ
วันนี้คือได้ว่าปรากฏว่าเก้า
ค่ะ อืม
ครับผม
เก้า
หก
ค่ะ
สามมหาเฮงว่าโอ้ยอย่าสามเด้อว่าเถอะให้เข้าเรามาในหัวใจ
อืม อืม <laughs> อืม
อย่าหกสามเด้อเหรออ้าวเด็กมหาเฮงคักคักบาดเนี่ย
อ่า <laughs> อืม
เพราะว่ายังบ่มีในหัวใจแม่จักตัวไปต้องคัดกรองซะเกิน
อืม อ่า
เออคือมื้อนี้เพิ่งจุด
เพิ่งจุดเพิ่งจุด
เพิ่งจุด ก็คือบ่ทันมีตัวมักคันเฮาสลับกันเนาะเก้าหกหกเก้าเนาะ
อ่า อ่า
อ่าค่ะ
ครับผม
เก้าหก
อ่าในนี้มีตัวไหนบ้างแม่นั่นแหละอ๋อ้
หกเกา
จ้ะ
สามหก
อืม
หกสาม
อ่า
ยังอีกขั้นแก้วสามเก้าเก้าสามเนาะ
ครับผม
อืมหกกับเก้าตัวเดียวกันคู่กันครับมาให้เลย
ก็คือตัวนี้เดี๋ยวนี้คันแม่สิตัดเดี๋ยวนี้บัดนี้
อืม
อ่า
อันนี้ก้อนก้อนไปเสี่ยงด้วยนี่
ก่อนไป
อ่า
เออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เสี่ยง
เออ
ตัวเลข
ค่ะ
คือคือเบื้องต้น
อ่าโอ้โหว่ามันโมไผ
เพราะว่า
อืม
<coughs> มากที่สุดเดี๋ยวนี้ก็คือเก้าหกเก้า
อื
โอ้
ม
นี่ในหัวใจ
คือเห็นตัวเลขเราคือมักตัวเลขแล้วกัน
เออ
ค่ะ
อ๋อก่อนที่สิเสี่ยงมื้อแรกนี่
เอา ค่ะเนี่ยเพราะว่าแม่สิเด่นตัวนี้เลยคือเอาตัวนี้เป็นประเด็นเลยก่อนอื่น
อืม
อ่า
คันสิสรุปบัตรใครยังได้ก็แล้วแต่ให้เอา
อืม
หนึ่งไว้ก่อน
อืม
อ่า
เพราะว่าโค้งสุดท้ายมันเป็นคิวบวยก็
อืม
เสื้อก็ได้บ่เสื้อก็ได้เห็นบ่
อ๋
ครับผม
อ
อันเนี้ยเพราะว่าอันนี้เป็นร่องแล้วนี่
อ่า
ลองความชอบของแม่นะนี่เก้าหกหกเก้าเลย
ครับผม โอ้
จ้า
เบื้องเบื้องต้นเนาะแม่เนาะ
เพราะว่า ค่ะเพราะว่าเบื้องต้น
อ่า
อืม
ขอเอาเฮ็ดมือนี่คือเฮ็ดหาดีอุ้ยว่ามันเลขมานำมาหาเฮงเอาโลด
อืม
อื ม
เพราะว่าคือมาจังซี่เนาะค่ะนั่นนี่นั่น
อ
อืมื
ม
เลขมือนี่เด้อปูแสนคำ
อ่ายกให้ดูแล้วนะคะจุดไปแล้วเห็นคือกันว่าพี่น้อง
อ่า จุดแล้ว คือเลขในหัวใจ
อืม
หัวใจของมหาเฮงแล้วว่าสั่น
อืม
ว่ามันเป็นผ้าเหล็กมานำปาฏิหาริย์มื้อเช้านี่โอ้ยเห็นแล้วพ่อเสิร์ช
เออค่ะ
ตามบักใหญ่ใส่ข่อยตั้งแต่หกโมงเช้าข่อยว่าสิแล่นบ่กล้าแล่นแล้ว
อืม
อืม
น่าจะขวางเนาะ
<laughs> สิเลียนไปใส่ที่
สิแล่นไปใส่แล่นกับบ่แข็งแรง
อืม
ก็นี่แหละค่ะเพราะว่าก็คือเลขในหัวใจคือที่ในหกเก้าเก้าหกนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ายังบ่ฟันธงเพราะว่าแอดเสียวมาติดตามอยู่ว่าเออมาคัดกรอง
อืม ค่ะให้เสียงก่อน
ครั้งที่สองก่อน
เนาะแม่เนาะเสียงก่อน
ก็สิมาบอกให้ปู่ไปเหยียบว่าเออให้ไปเหยียบตัวนี้เด้อเพราะว่าเพิ่นประชุมกันแล้วแต่เมื่อคืนนี้
ครับผม
อืม
แต่คืนวันที่สิบหกแม่บอกเพิ่นน่ะ
อืม
โอ้ล้างสลากออก
หลังสลากออก
อืม
แอดโทรมาบอกว่าแม่สิขอมือใดแม่ว่าวันที่สิบแปดเนาะ
เอาค่ะ
วันที่สิบหกแม่ก็ฝันทั้งนี้
อืม
อืม
ก็ฝันว่าได้ไปขอเลขกับมหาเฮง
ครับผม
อืม
ไปขอสามหม่องสามเทือสามหม่อง
อ่า
เอ่อไปหาเอ่อสามจุดเนาะ
ว่า
เป็นทากองสลากเลย
อ่า
ไปหาอยู่กองสลากเพิ่นเขียนให้เนาะแต่ว่าเป็นซอกเนาะแต่ว่าแม่บ่มีซอกมีแต่กระดาษบ่มีหยังแม่ก็สิเอานี่ล่ะเพิ่นเขียนให้จังซี่
โอ้ อืม
เบิกเกิ้ง
เมืองเกื้องจังซี่สี่แปด
อื
เป็น
แม่
ม
ตัวโคโล
ขอฟันเป็นบุญ
อืม
อืม
เนี่ยแม่ขอฟันเป็นบุญเลขฟันแม่อ่าคือเลขฟันแม่แม่ขอฟันเป็นบุญ
เห็นเป็นตัวเลยเดี๋ยวแม่
เห็นเป็นตัวเพียแม่ก็เรื่องเดียวเบิ่งป๊าดป๊าดเสียวหยังใส่น้อท่าน
โอ้
เห็นแต่สี่แปดเสียวหยังใส่น้อคือแต่ในหัวใจ
โอ้ความหมายขัดสามตัวหายังมาใส่อีก
มันสามเทื่อแม่ก็ว่าสามสี่แปด
อืม อ่า
โอ้ฟันอ๋อฟัน หมายถึงว่าขอสามจุด
แม่แปล ค่ะมันสามจุดเด้สามจุดมันก็เห็นแต่สี่แปดสี่แปดทุกจุดแม่ก็เอาสามใส่ทั้งหนาความรู้สึกของแม่
โอ้โอ้
คันอยากได้สามตัว
ค่ะ
อ่า
ก็อยากได้สามตัวแต่ว่านี่แม่บ่บ่ระบุให้
ครับผม
นี่ไงเห็นเป็นตัวก็คืออันนี้
ค่ะ
อันนี้คือฝัน
คือฝัน
โอ้
แต่ว่าอันนี้คือเลขเขาขอมือนี่
อ่าแคปภาพด้วยพี่น้อง เอฟ ซี
เนี่ยเพราะว่าขอฝากให้ เอฟ ซี ให้มีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะว่าเออมันบ่มีไผดอกเห็นเป็นตัวจริงๆจังๆ
ครับผม
เพราะว่าเพราะมันเป็นมโนภาพของเฮาที่เฮาสร้างขึ้นเฮาบ่ได้สร้าง
อืม
เฮาขอภูมิเพิ่นเพิ่นให้เฮาเฮาก็เอาเพิ่นให้จังซี่เฮาก็ได้
อืม
เก้าหกสาม
หรือจะสามหกเก้าไหมแม่
เออสามหกเก้า
อ่า
กลับไปกลับมาเฮาก็ขึ้นต้นไม้เฮาบ่ขึ้นแต่ยอดขึ้นแต่ต้นจังซี่เห็นบ่ก็แล้วแต่ก็คืองวดก่อนของเฮาเนาะ
อ่า อืม ครับผม
งวดก่อนของเฮาเนาะ
ลงดีไหมแม่เนาะอืม
ห้าศูนย์หกกับหกศูนย์ห้าห้าศูนย์หกหกศูนย์
อ่า
อืม
เฮากลับขึ้นกลับลง
อืม
อืม
ก็คือโอเคเพราะว่าเลขเขาก็บ่หลายปองหลายหมอง
อืม
จ้ะ
เฮาก็ขอเท่านี้บ่ขออีกเพียงแต่ว่าเฮาสิขอให้ไปเหยียบให้มันอยู่
อ่า
เท่านั้นอีหยังก็ได้ก็คือว่าเพราะว่าบัดนี้สิขอฝากเลขต่างประเทศนี่เด้อค่ะเด้อ
อืม อืม
อืม
เลขน้อยเลข วี ไอ พี เลขหยังก็คือน้องคำแก้วข้าเพื่อน
อืม
อันน้องหนิงช่องไม้ของเฮาแต่ว่าครูบาอาจารย์ก็คือมหาเฮงมวลซืน
ค่ะ
ที่เพิ่นปลุกปั้นมาเพิ่นสร้างให้อยากให้น้องให้นุ่งเจริญรุ่งเรืองให้ลูกให้หลานเจริญรุ่งเรืองก็คือขอฝากคำแก้วข้าเพื่อนเด้อค่ะเด้อว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อสืบเอาเท่านี้แหละค่ะ
อืม
โอ้อ่า
ขอฝาก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางนะคะแม่หน่อยเนาะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
ครับผม
ะ
ค่อยเจอกันใหม่
อย่าลืมนะคะแม่มาเดี๋ยวจะสรุปอ่าอย่าลืมนะคะแม่เอ่อของแม่หน่อยนะคะเนาะ
จ้าเย็บ จ้ะ
อ่ะไม่ใช่นะครับแก้วแคปภาพรูปชัดๆมาแบบนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเอาเด่นไปก้อนเพื่อนว่าเก้าหกกับหกเก้าทำไมเองเนาะ
ครับผม
เท่านั้น
อ่า
อืม
หมายถึงว่าหลังหลังได้ได้จุดมาแล้วเพิ่นบ่ทันได้เสี่ยงดอกแต่ว่าปากในดวงใจเพิ่น
อ่า อืม
ของแม่หน่อยเด้อค่ะเด้อ
เอา
วันหันแล้วแต่มาหาให้สิเอา
อ่า
แม่ขอ
<laughs> หรือว่าจะ
<laughs>
เท่านี้
แตกทั้งสามตัวแต่ว่า
เออ
แม่นปั๊บเออ
อืม อืม
โอ้
อ่า
บ่แน่บ่แน่
หรือ ให้แม่เพิ่นไปฝันก่อนเนาะพี่น้อง
อันตาแอดเพิ่นก็ เฮงอยู่ดิ
ค่ะ
อืม
พอแอดพอเสิร์ชนั่นน่ะ
อ่า
เพิ่นก็ว่าสิมาอยู่
อ่ะ ค่ะ
อืม
โทรเพิ่นแล้วเอ้า
โอ้รอติดตาม
เด้มาแล้วเด้
<laughs>
ส่วนสำหรับอ่าเลขอะไรก็คือสี่แปดเลขฝันหน่อยๆนะคะเนาะ
อ่า เลขฝันต่องวด
เลขฝันต่องวดเลยนะ
เลขฝันต่องวด
อ่าเลขฝันต่องวดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อย่าสับสนเด้อแต่ว่าแม่หน่อยเพิ่นว่าให้เป็นบน
อืม
เลขฝันขอเป็นบนค่ะ
ส่วนส่วนมากฝันนี่เพิ่นสิเป็นบน
อืม
แอดก็แอดก็แอดก็สังเกตมึงอยู่ตั้งแต่แตกสามตัวเลยสำหรับบนแต่ว่าเลขธูปอัศจรรย์สิมาลางตลอดฝ้าไปหาสลากกินแบ่งไว้เนาะมาหาเองเนาะ
อืม ครับผม อ่า คันแม่น
หกหกลงน้ำแล้วเจ้ามือนี่
ลงน้ำได้หรอ
คันแม่นอยากได้สามตัวสำหรับแม่หน่อย
โอ้ยลงหาอยู่หากินตัว
อ่า
เอาฝากไว้ เอาตัวน้อยๆจักหน่อย
เอาตัวนี้หน่อยจังหน่อย
สามสี่แปด เอาสามมาใส่จักหน่อย
ฮะ เอาสามมาให้มันนี่บอกมาให้เอง
ไปสามเอาขอสาม
อ่า
เอาเขียนไว้ให้
มองดิค่ะ
เพราะว่าคนที่ว่าคนไปขอสามหมอง
ดูก่อน โอ้เอาห้อยเอาไว้
อ่าเพื่อไว้พี่น้องเพื่อไว้ครับ
ห้อยไว้พิเศษพิเศษ
อ่า
เอาห้อยไว้
แต่ว่ามันก็เป็นเลขรถมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ของแม่สามแปดสี่
อ้าว
โอ้
โอ
โอ้ต้รงกับเลขมอไซค์อีกอ๋อ
เขาเขาเรียกย่านพาหนะ
โอ้มอไซค์อีกแล้วมอ
โอ้
ที่พาแม่ไปแม่มามันสามแปดสี่
ไซค์อีก
โอ้บาดได้แท้พี่น้องเอ้ย
นะ
อ่ามีที่มามีที่มา
อ่า
แต่ว่ามือนี้บ่ได้ขี่มา
อื
เอาแคปภาพแคปภาพถ่ายคลิปแล้วนะคะ
ม
เดี๋ยวสิส่งมันรูปไปให้เบิ่งดอก
อ๋อ
อื
โอ้ลูกมอไซค์ยานพาหนะ
ม
จ้า
นำโชค
อ้าว
น้ำโจกมันเป็นสามแปดสี่เลขรถแม่น่ะ
ครับผม
โอ้โอ้แปดสี่ไม่อยู่ทั้งทั้งถ่ายพอดี
เออแต่บ่มักที่แปดสี่มักสี่แปด
เออ
โอ
เอ้อ
เอา
เออ
พิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไปหาหยิบกวนหมูเลยเรามาให้บุกเลยเนาะมาให้เนาะ
ครับผมเนาะ
มันไปยิบรถ
อ่า
อ่าเอาสำหรับคลิปนี้
อยากให้ยิบเก้าหกหกเก้า
ฝาก
โอ
หุ่นแล้ว
ไว้ฝากไว้ค่ะ
้ มักคักแล้วมันว่าแม่ตัวนี้
เออมักคัก เก้าหกนี่
อ่า
วันนี้อันนี่บัดเนี่ย
ฮะ
อันไว้แล้ว
เอาอันไว้หาแล้วหัวจะจุดหรืออันแล้ว
อันแล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เบิ่งราคาอีกจะไปสิไปซื้อบัดนี้
เออ
บรรยากาศนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
เด็กเด็กว่าท่านใกล้สั่นเด้อ
เออ
เออ
จุดว่าออกจากหมองอยู่พี่น้อง
อันไว้แล้ว
เออ จุดว่าได้ออกจากหมองอยู่
อ่า
ว่าได้เข้าในเมืองเนาะพี่น้อง
อันนั้นมาเอง
อันรัดแล้วพี่น้อง โอ้อัศจรรย์คักแต่นอกบาทเนี่ย
แคปภาพแคปภาพ
เอาแคปภาพไปพี่น้องเด้อ
เลขเก้า
อ่า นะครับเนาะเรียกความ
อ่า
ไปเบิ่งเลขทูป
ฝันของคุณแม่เพิ่น
ค่ะ
ไอ้ส่งให้แม่เด้อ
ให้มาตองวด
ชัดเจ้า ชัดเจ้า
ใช่บ่ได้แม่ดวงเห็นตัวใดค่ะ
อ่า
เห็นหกสาม
หืม
เอา
เอา
อยู่ด้วยกันนี่นี่
บ่เห็นพ่อสามตัวบ่แม่
เอาเก้าเทียบเลย
ปูให้สามตัวพอดี
มันเลื่อนล่างทั้ง
เอา
โอ้ ยสลับมาซาคนสวยละมาสวยหลายคนสวยละมาสวยก็เลยเห็นสองตัว
เบาแล้วมวนล่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อ
ว่าเจอไปเบิ่งลูกไป
พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อ
ให้พระเสริฐไปดูก่อนที่จะปล่อยแนวทางให้
อ่า
เอฟ ซีเพื่อได้แนวทางต่างประเทศ
แล้วพ่อเสิร์ช กลับมาแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเด้อ
อ่าหรือว่าอยากได้แนวทางต่างประเทศไปก่อนก็ได้
เออ อืม
ไม่รู้ว่าจะตรงกับพระเสริฐหรือเปล่าเดี๋ยวให้พระเสริฐไปดูก่อนนะคะ
เออ อืม ตามนั้นครับผมเนาะ
ค่ะ
ว่าเกิดจะไปเห็นขึ้นแม่ดวง
ขอให้มีโชคมีลาภไปเหมือนกัน
บ่ได้
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
เฮ็ดไว้ บ่ได้สร้าง
สวัสดีค่ะ